เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2558 นางเยาวเรศ ชินวัตร นายกสมาคมชาวเหนือ และสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ ดร.อัญมณีวงกาสิบ อุปนายกสมาคมชาวเหนือ พร้อมคณะรวม 30 คน ได้จัดกิจกรรมโครงการคืนถิ่นเมืองเหนือ ครั้งที่ 13 ประจำปี 2558 สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อจุดมุ่งหมายในการแบ่งปันความอบอุ่น โดยมีการมอบผ้าห่ม อุปกรณ์เครื่องเขียน อุปกรณ์การกีฬา ผ้ากันเปื้อน เครื่องครัว ขนมเยลลี่ มาม่า และอื่นๆ ให้กับพี่น้องชาวเหนือผู้ประสบภัยหนาว ณ วัดปิงหลวง อำเภอนาหมื่น ในเขตพื้นที่จังหวัดน่าน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 พฤศจิกายน 2558 การจัดกิจกรรมดังกล่าวนับเป็นครั้งที่ 13 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยธรรมชาติ และสนับสนุนให้เยาวชนได้รับสื่อการเรียนการสอนในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์และทันสมัยยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมความมีน้ำใจของพี่น้องชาวไทยภาคเหนือ รู้รักรู้แบ่งปัน ปลูกจิตสำนึกให้รักและคิดถึงบ้านเกิด